พันหลงลับแลค่ะ
อ่า
เราจะมาลองชิมเรายังไม่เคยชิมนะ อืม มาดูกันว่าไส้จะหน่อยเขาบอก
อืม อือหือฟินมาก
จะ แบบ ราคาแพงมากจะดูกันว่าคุ้มไหม
โอ้
คุ้มนะคะ
เป็นยังไงคะ
กิโลตั้งสี่สิบแต่อร่อย
สี่ร้อย
สี่ร้อย
โลละสี่สิบถือว่าแพงแล้วเหรอ
บอกซิมันเป็นยังไง
อันนี้ไม่มือเม็ดเลยค่ะ
มันหอม
มันหอมมากเลย
แล้วยังไงอีก
มันแบบเราเหมือนกับเรากินของที่เราชอบเลย ใครชอบอะไรบอกด้วย
คุ้มไหมคะ
คุ้ม ย่านากินไม่หยุดเลย
โอเคผ่านไหม
ผ่าน อันนี้ถูกต้องสุดแมป ให้กี่คะแนนเต็มสิบ หนึ่งร้อยเต็มสิบ